สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยของเปลวสีเงินนะครับซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ แปด มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อบอกว่าเมื่อ นายก ชื่อพิธาน เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าหมดท่ากันแล้วใช่ไหมครับ ถึงขั้นต้องงัดเอางบอาหารสุนัขจรจัดสุนัขพิการเนี่ยเอามาปั่น fake news ให้คนเนี่ยเขาเข้าใจผิดสถาบัน ที่ทำกันต่างๆนานามาเป็นปีเนี่ยยังเลวไม่พอกันหรือไงครับ อยากจะถามธนาธรปิยบุตรว่ารู้หรือเปล่า ใครชักใยแก๊งสามนิ้วสามสัตว์ถ้ารู้เนี่ย ไปตบกระบาลสั่งสอนถึงโคตรมันทีว่าพอได้แล้ว การจะล่มประเทศไปขายฝรั่งด้วยวิธีการด่าเจ้าสร้างข่าวเท็จหวังให้คนเกลียดชังสถาบันนั้นมันไม่ work หรอกครับชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขารู้ทันกันหมดแล้วนะครับและนอกจากจะรู้ทันแล้วเนี่ยคนทั้งโลกที่พอจะมีการศึกษา เขาก็ยังเข้าใจด้วยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยเนี่ย มันแยกกันไม่ได้ เพราะว่าเป็นเนื้อเดียวกันฉะนั้นที่เที่ยวไปด่าว่าคนอื่นโง่พวกมึงนั่นแหละโง่ยิ่งกว่าควายซะอีกเพราะว่าควายเนี่ยยังรู้จักแยกว่าอันไหนหญ้าอันไหนฟาง แต่สามนิ้วมหาลัยเป็นคนแท้ๆแต่กลับแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนข้าวอันไหนแกลบ ยอมให้พวกจานสวมแอกลากไถให้มันเอาไปเป็นผลงานแล้วก็วางบินหรือว่ายอมเพื่อแลกเกรดกันแน่ พวกอาจมอาจารย์บางคนนี่ก็เหมือนกันครับจบจากอังกฤษบ้างอเมริกาบ้างคงจะเรียนแต่ตำรานะครับแต่ไม่เคยเรียนโลกและคนเท่าที่ควร ถ้าเรียนโลกจะต้องรู้ว่าอเมริกันกับตะวันตกเนี่ยเขามีทัศนคติและก็ทำกับประเทศไทยเรามาแบบไหน และวางไทยเอาไว้ในตำแหน่งไหนในการที่จะคบค้าสมาคม แต่แปลกนะครับอาจารย์พวกนี้กลับไปฝังทัศนคติให้เด็กเนี่ยเทิดทูนอเมริกันเทิดทูนตะวันตก และยกมาเหยียบหยามด้อยค่าประเทศไทยอันเป็นชาติกำเนิดของโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเอง ถึงขั้นยอมล่มชาติล้มสถาบันเพียงเพื่อ ได้เลียเนยจากปลายหัวแม่ตีนอเมริกันและตะวันตกเท่านั้น ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ทำไมพวกศิษย์เนี่ยแค่ได้เลียชีสเค้กที่สถานทูตสหรัฐถึงได้พร่ำเพ้อละเมอหาไม่เว้นวาง คุณผู้ฟังครับการอภิปรายงบประมาณแผ่นดินปีหกห้าเมื่อวันก่อนนี้ก็เหมือนกันนะครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยอภิปรายฟังแล้วขนลุก นายพิธาบอกว่าถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ผมจะต้องพยายามมากที่สุดในการปลดปล่อยภาระผูกพัน ในช่วงที่เราต้องการงบด้านสุขภาพมากกว่างบด้านความมั่นคงนั้น ก็คือการบินตรงไปเจรจากับประเทศคู่ค้าขายอาวุธให้กับเรา เช่น ผมจะบินตรงไปหาประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อขอยกเว้นภาระผูกพันการจัดซื้ออาวุธทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐมนตรีของไทยเคยทำมาแล้วในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง นี่เป็นคำพูดของนายพิธานะครับ คุณเปลบอกว่าที่พูดนี่คือไม่พูดถึงการชูคอชูหางของกิ้งก่าทาสนะครับ แต่ขอพูดด้านความรู้ความเข้าใจของคนที่สมมุติตัวเองว่าเป็นนายกรัฐมนตรี ถึงแม้ว่าจะจบฮาร์วาร์ดก็ตาม แต่ที่พูดเนี่ยมันบ่งชัดครับว่าตื้นเขินต่อประวัติศาสตร์การคบหาระหว่างไทยกับสหรัฐ เอามากๆมากจนน่าวิตกว่าถ้าไทยตกต่ำถึงขั้นที่นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่พูดกันว่าสิ้นชาติสิ้นชาติมันก็คงต้องสิ้นจริงๆนะครับ ที่โม้บอกว่าจะบินไปหาโจไบเดนเนี่ย ผมเบิดคำซิว่าวบักขำเอ้ย แค่อยากจะให้นายพิธาเนี่ยอธิบายสักนิดที่ว่ารัฐมนตรีของไทยเคยทำมาแล้วในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะใครไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์โพดผลกับประเทศไทยหรือ เจตนาจะลากโยงให้คนเข้าใจว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยทักษิณเป็นคนกู้บ้านกู้เมืองด้านหนี้สินกับสหรัฐประมาณนั้นใช่ไหม อยากจะบอกให้ไอ้กันโดยกลุ่มทุนยิวจอร์จโซลอสนั่นแหละโจมตีค่าเงินด้วยการขายช็อตเงินบาทจนเงินเราหมดคลังหมดประเทศเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง แล้วไปขอให้ไอ้กันช่วยเนี่ยเขาบอกไงรู้ไหมเขาบอกว่าประเทศไทยอยู่ไกลไม่มีความหมายไปช่วยเม็กซิโกดีกว่าอยู่ใกล้ได้ประโยชน์มากกว่า คือนอกจากจะไม่ช่วยแล้วเนี่ยนะครับยังบีบให้เอาประเทศเนี่ยไปจำนำกับกลุ่มทุนในคราบปีศาจนักบุญให้ไทยเนี่ยออกกฎหมายขายชาติ สิบเอ็ด ฉบับแลกกับการได้กู้ ไอ เอ็ม เอฟ หนังสือ My Life Bill Clinton ได้บันทึกความทรงจำของบิลคลินตันในช่วงที่เป็นประธานาธิบดี พิธาเรียนฮาร์วาร์ดไม่เคยอ่านเลยครับ หรือว่าอ่านแต่สิบข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของอานนท์นำพาอย่างเดียวเท่านั้น ฮือฮากันมากนะครับช่วงนั้นเนี่ยในหนังสือบิลคลินตันเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าตัดสินใจผิดที่ไม่ได้ช่วยเหลือประเทศไทยเลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว นายวีรพงษ์รามางกูลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่านที่คุณธนงขันทองเขียนใน The Nation แล้วก็นำมาขยายความต่อในประชาชาติธุรกิจเมื่อปี สี่เจ็ด จะเก็บเอาความช่วงนี้มาให้ดูกันนะครับ เนื้อความเนี่ยบอกว่าคลินตันเล่าให้ฟัง บอกว่ากระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมสภาความมั่นคงของสหรัฐเนี่ยเสนอความเห็นว่ารัฐบาลสหรัฐควรจะช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศไทยเพราะ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาเห็นด้วย แต่รัฐมนตรีคลังสหรัฐขณะนั้นคือนายโรเบิร์ตรูบินเนี่ยไม่เห็นด้วยคลินตันก็บอกตรงนี้แหละครับในหนังสือบอกว่าแม้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในแง่การเมืองและเศรษฐกิจในมุมของสหรัฐแต่เป็นการให้สัญญาณที่ผิด พอข่าวออกไปว่าสหรัฐไม่ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศไทยเท่านั้นแหละครับ ผู้คนและสถาบันการเงินก็ตกใจรีบขนเงินตราต่างประเทศออกจากเมืองไทยทันทีเจ้าหนี้ก็ตกใจรีบเรียกหนี้คืนในที่สุดเนี่ยประเทศไทยต้องขอความช่วยเหลือด้วยการยืมเงินจากประเทศอื่นๆผ่านทาง ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณ สิบเจ็ดพันล้านเหรียญสหรัฐ ที่นายรูบินคัดค้านคลินตันบอกว่าเป็นเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคองเกรสเคยโจมตีนายรูบินที่จ่ายเงินจากกองทุนช่วยเหลือเม็กซิโกที่เกิดวิกฤตก่อนไทยราวปีครึ่งที่ช่วยเพราะเม็กซิโกเนี่ยอยู่ติดกับอเมริกาถ้าเม็กซิโกเป็นอะไรไปมันจะกระทบกระเทือนถึงอเมริกา เม็กซิโกเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ของอเมริกานะครับเม็กซิโกเป็นลูกหนี้รายใหญ่ของอเมริกาบริษัทของอเมริกันไปลงทุนในเม็กซิโกเป็นจำนวนมากที่สำคัญถ้าเม็กซิกันตกงานก็จะทะลักเข้ามาหางานทำในอเมริกาอเมริกาก็จะเดือดร้อนแต่ ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ห่างไกลอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยก็ไม่มีผลอะไรกับอเมริกาคือสหรัฐจะดูประโยชน์ของเขาเป็นหลักเพียงสนับสนุนให้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเข้ามาปล่อยเงินกู้ให้เท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่มีเงินจากสหรัฐอเมริกาเลยเป็นเงิน ไอ เอ็ม เอฟ เองส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นก็เป็นเงินจากญี่ปุ่นบ้างจากจีนบ้างแล้วก็จากประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกทั้งสิ้นนะครับคลินตันยังเล่าให้ฟังต่อครับบอกว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมากคือนอกจาก จะไม่ช่วยเหลืออะไรประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นโรเบิร์ตรูบินแลร์รี่ซัมเมอร์รัฐมนตรีช่วยคลังรวมทั้งอลันกรีนสแปนต่างก็แสดงท่าทีแข็งกร้าวกับประเทศไทยคือบังคับให้ประเทศไทยเนี่ยใช้มาตรการต่างๆอย่างรุนแรงโดยกดดันประเทศไทยผ่านทาง ไอ เอ็ม เอฟ จนกระทั่งเข้ามุมอับ เจ็บนี้คนไทยต้องจำนะครับ นายวีรพงษ์เนี่ยท่านร่วมแก้ไขปัญหาอยู่ตอนนั้นด้วยดังนั้นสิ่งที่ท่านเล่าถือว่าเป็นสนิมแผล ประวัติศาสตร์จากรอยดาบของสหรัฐมหามิตรที่กรีดฝังเอาไว้ในหัวใจของคนไทยของจริงของแท้ นี่คือสิ่งที่พิธานและพวกสามนิ้วเนี่ยควรจะรู้เอาไว้ด้วยนะครับว่าจะได้เอาหัวเนี่ยออกจากเกือกของไอ้กันสักทีหนึ่ง ก็ไม่ได้ว่าอะไรอเมริกันเขาอะนะครับเพราะว่าผมเข้าใจสังคมเอเชียเข้าใจเรื่องของน้ำใจแห่งมิตรกันแต่ว่าสังคมตะวันตกอย่างอเมริกันเนี่ย คำว่าบุญคุณ คำว่าน้ำใจคำว่าเพื่อนฝูง คำว่ามิตรสหายต้องช่วยเหลือกันนั้น มันไม่มี มีแต่คำว่าผลประโยชน์ล้วนๆ ก็เอาละ พิธานจะบินไปขอความช่วยเหลือจากโจไบเดนเมื่อไหร่เนี่ยบอกด้วยกันแล้วกันนะครับจะได้เอากล้วย ใส่ฉลอมให้ไปเป็นเสบียงสักหวีหนึ่งครับ